เต็มห้องเลย ตามหาไม่ไหวยังวันนี้ไม่ไหวยังหาตัวมาเที่ยว นะมาด้วยกัน ทางผู้เช่าทางเจ้าของตึกเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เดี๋ยวมันจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวดูไอ้นี่มันคือส่วนที่ขยาย นะขยายผลมาจาก ที่ทางท่านผู้ช่วยผบ.ท่านสั่งไว้นะครับ อ่ะพี่โจฝากนี้ ใครเป็นนายหน้ามาติดต่อมาชนเอง ผู้หญิงผู้ชาย เขาที่ก็เช่าแต่เท่าไหร่
ผมจำไม่ได้ว่า มันมีเอกสาร
สองห้อง
ครับ
สองห้อง17
ครับครับ
เคยเจอตัวกันไหม
ผมไม่เคยเจอตัว
เชิญมาคุยดิ เชิญมาพูดคุย ตู้ที่ใช้งานได้ ตอนนี้เรายังพิสูจน์ทราบไม่ได้หมด ทาง บ้าน
มันยังคาอยู่ในเครื่องมันต้องมีเหรียญอื่นไปไล่
คือต้องมานั่งตัดทุกวันนะเดี๋ยวช่างมาตลอดจ้างเหมา แล้วพิสูจน์ว่ามีตู้มีตัว
เดี๋ยวจะแยกจากตำรวจว่ามีใช้การได้กี่ตู้ใช้การไม่ได้กี่ตู้
มันเบอร์เดียวกันหมด ครับไอ้โอเคตรงเบอร์ที่จริงกี่ที เบอร์ที่จริงเรื่องกดกี่ทีเอาเบอร์นั้นต่อก็ดู แล้วสวนที่ว่า
เนี่ยครับ มาสืบเนื่องจากอะไรครับ
ก็ คือก็เป็นความ ปรารถนาดีของประชาชนนะครับ ที่แจ้งเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE ของท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรภาค 2นะครับ ซึ่ง มีการเฝ้าระวัง อบายมุข บ่อนการพนันและก็ตู้จักรกลไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นไทม์ไลน์ซึ่งมีการตรวจยึดที่จังหวัดสระแก้วส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการแจ้งไปยัง แอปพลิเคชันของท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรภาค 2นะครับ ท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้สั่งการให้ ตำรวจภูธร สถานีตำรวจภูธรหนองปรือ และกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับ เข้ามาตรวจสอบผลปรากฏว่านะครับ พบตู้ในตึกดังกล่าวจำนวน 161 ตู้นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเป็นการเช่า ในการจัดเป็นที่พัก ซึ่งบางส่วนเองก็มีการ เช่าไว้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 2563 จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่บางส่วนเองก็เริ่มมี ก็เป็นตู้เก่านะครับ เป็นที่เก็บรักษาบางส่วน บางส่วนก็ยัง คาดว่าคงจะจัดเก็บภายใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
เจอผู้เฝ้าเจอเจ้าของไหมครับ
ในเบื้องต้นนะครับเราพบวัตถุสิ่งของนะครับประจักษ์พยานบางส่วน ที่จะนำไปสู่ผู้ที่ให้เช่านะครับ ในเบื้องต้นเราคงจะ แจ้งทางสื่อไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องปกปิดในเรื่องของผู้เช่าในบางส่วนนะครับ
ตู้ที่ตรวจยึดได้นี่มีการใช้ไปหรือยังครับ
บางส่วนคาดว่าน่าจะมีการใช้ไปแล้วนะครับ
หลังจากนี้เราดำเนินการยังไงต่อครับ
จากนี้ไปก็คงจะต้องไปตรวจสอบนะครับว่าการนำเข้าซึ่งเครื่องจักรกลไฟฟ้า ผ่านวิธีทางศุลกากรหรือไม่นะครับ มีการนำไปใช้ที่ใดหรือไม่นะครับ ก็เป็นเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับ ทางตำรวจภูธร หนองปรือนะครับ โดยท่านผู้กำกับและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็จะดำเนินการสืบสวน ทั้งปลายทางและต้นทางนะครับ ให้ได้ความจริงโดย